สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตเสียงแตกหลังเพจดังลั่นบุ๋มปนัดดาแซะน้องเฟิร์นกลางรายการชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 2565 อย่างเฟิร์นพรณภาพันธ์สังวานทอง สาวออทิสติกที่มีความฝันเป็นของตัวเอง และขอมาเป็นกระบอกเสียงให้กับความแตกต่างในสังคมว่าเราก็สามารถทำเหมือนคนปกติได้ล่าสุดบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจน้องเฟิร์นและแม่ปุ้ย TPN ในรายการแซะคุยแคะแกะเกาเมาส์อีกมุมที่มีบางช่วงบางตอนบุ๋มถามน้องเฟิร์นว่าหนูจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นของตัวหนูชิงมงกุฎนางสาวไทยคะและคำถามนี้เองเพจดังเพจหนึ่งได้นำไปลงเพจพร้อมตั้งข้อความว่า #บุ๋มปนัดดาแซะเก่งแล้วหนึ่งอยากแซะก็แซะแซะกลางรายการแม่งเลยถาม #น้องเฟิร์สสาวออทิสติกจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นในตัวหนูในการชิงมงกุฎนางสาวไทยปี 65 ครับจะช็อกไหมหรือเปล่าแต่ทว่าชาวเน็ตเสียงแตกไม่เห็นด้วยกับที่เพจดังคิดแบบนี้ต่างออกมาถกสนั่นโซเชียลว่าแซวอะไรงงค่ะอีกท่านบอกว่าอุ๊ยแอดเป็นอีเซียมตั้งแต่เมื่อไรปนัดดาพูดผิดตรงไหนแซะยังไงอธิบายอีกท่านบอกว่าก็ไม่เห็นแซะอะไรเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ